ขอบคุณเพื่อนบ้านฝั่งมาเลเซียครับผม ที่มาช่วยฝั่งไทย หาดใหญ่ โอ้ มากันเยอะเลยครับผม โอ้ มีครบเลยทั้งเรือ ทั้งรถ ดูดน้ำ โอ้โห เยี่ยมครับผม บ๊ายบาย โอ้ เยี่ยมไปเลย
ใครวะ ตัวไหนวะ มีตัวเมียแล้วก็หมาตูเนี่ย ที่ไล่กัดมาเลเซียมาตลอดนะ แล้วไม่กี่วันนี้เองนะ รู้สึกว่าวันที่ 22 เนี่ย ไปประท้วงหน้าสถานทูตมาเลเซีย เป็นยังไงอะ สุดท้าย ต้องให้มาเลเซียช่วยเหลืออยู่ดี เห็นไหมล่ะ นี่ อิไหนวะ ที่ตะโกนว่า ไอ้มาเลเซียเนี่ยไม่ได้อยู่สายตาคนไทยแล้วอะนะ อันวา อิบราฮิมกับมาเลเซียเนี่ยไม่ได้อยู่สายตาในคนไทยแล้วอะ แล้วเนี่ยคืออะไร น้ำท่วม มาเลเซียก็ยื่นมือมาช่วย เห็นไหมล่ะ มาเลเซียดีกับทุกคนนั่นแหละ ไม่ว่าแต่ใครนะ เพราะเขาเป็นประธานของกลุ่มอาเซียน เขาก็ต้องดูแลทุกประเทศที่เข้าอาเซียนกันน่ะนะ ไม่ว่าจะไทย ไม่ว่าจะกัมพูชา ไม่ว่าแต่ประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีปัญหาน่ะ เขาก็ต้องยื่นมือไปช่วยอยู่แล้ว เนี่ย ไอ้คนไทยบางกลุ่มน่ะ ไม่มีสมองคิดเลย เอะอะอะไรก็กัดเขา ก็ว่าให้เขา นี่โน่นนั่นตลอดนะ นี่ พวกมึงอะต้องออกมาขอโทษเขานะ แล้วก็ขอบคุณเขาด้วยซ้ำ เนี่ย เห็นไหม เขามาช่วยเหลือประชาชนไทยที่เดือดร้อนน้ำท่วมเนี่ย เห็นไหม พวกมึงเห็นไหม
ที่ประเทศไทยล่ะ น้ำท่วม 3-4 เดือนติดกันแล้ว ยังแก้ไขอะไรไม่ได้เลย คนตายกี่คนก็ไม่รู้ แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากไทย ใครเป็นคนขอ บอกกูก่อนนะ คือประเทศกัมพูชาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากไทย มึงช่วยเหลือตัวเองให้รอดก่อนเถอะนะ ประเทศกูไม่เป็นไรหรอก กูอยู่ได้ แต่ประเทศมึงล่ะ จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน รีบๆช่วยคนที่กำลังมีปัญหานู่น ไม่ต้องมาเสือกอะไรประเทศกู เข้าใจยัง
สาวเขมรปากดีนะครับ โอ้โห เห็นคนมาเลมาช่วยเหลือ บอกว่าคนไทยยื่นมือให้คนมาเลมาช่วยนะครับ มันไม่จริงนะครับ สาวเขมรคนมาไทยนะครับ เขาจัดการเองได้นะครับ เรื่องแค่นี้แค่เรื่องน้ำจิ้มนะครับ สาวเขมรมึงเห็นคนไทยเดือดร้อนตอนนี้หรือว่าลำบากนะครับ มึงก็ออกมาซ้ำเติม มึงก็ออกมาเล่าเรื่องนะครับ โอ้โห มึงก็เอาเรื่องการเมืองเก่าๆ10 ปี 20 ปีมาเล่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าคนไทยเขาจัดการเองไม่ได้นะครับ คนมาเลเขาอยู่ใกล้นะครับ เขามาช่วยเหลือด้วยน้ำใจของเขาหรือว่าเขามีความสามารถเขาจะทำได้ช่วงนี้หรือแบบนี้นะครับ โอ้โห คันว่ามีเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ คนไทยเขาจะไปทำนะครับ ไม่ใช่นะครับ ชาวเขมรมึงพูดอะไรออกไปครับ มึงอายคนไทยสักบ้างนะครับ มึงก็ชอบแต่พูดแต่ภาษาไทยนะครับ คนไทยเขาไม่อยากยินหรอกครับครับมึงลืมแล้วหรอครับว่ามึงเป็นคนเขมรนะครับถ้ามึงพูดภาษาเขมรได้มึงก็พูดไปเลย มึงไม่ต้องมา พูดภาษาไทยหรอกครับ คนไทยเขาไม่อยากยินนะครับ มึงหยุดเห่ามึงหยุดฮ้อนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมึง มีหลักฐานอะไรนะครับ เรื่องการเมืองเก่าๆนะครับ มึงก็เอาออกมาโชว์เลยนะครับ มึงไม่ต้องออกมาเล่าเรื่องจากปากแบบนี้หรอกนะครับชาวเขมรหรือว่าไอ้เขมรแต่ละตัวที่มึงชอบพูดให้คนไทยนะครับ มึงก็มองเห็นคนไทยเดือดร้อนตอนนี้นะครับ มึงก็ชอบพูดนะครับ เอาเรื่องอย่างนู้นมายกนะครับ เอาเรื่องอย่างนี้มาใช้นะครับ มันคือ เรื่องธรรมชาตินะครับคันว่าใครอยู่ในโลกนี้นะครับ บอกเลยครับ มันก็ต้องแต่ละวันแต่ละปีนะครับ มันไม่ได้เหมือนกันทุกๆปีนะครับ มันต้องเปลี่ยนแปลงไปแต่ละภาพนะครับยองบ้านมึงนะครับ ไม่ใช่ว่าคนไทยเขาไม่เคยไปช่วยนะ เคยไปช่วยแต่บ้านมึงนี่เดคุณมากเลยนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าคบเขมรไม่ได้นะครับ ยิ่งคบยิ่งขัดครับทุกคน นี่แหละครับ คนไทยเขาไม่เคยไปยื่นมือช่วยเหลือหรอกครับ คนไทยเขาจัดการเองได้นะครับ แต่คือเขามาด้วยน้ำจิตน้ำใจนะครับอย่าลืมนะ เคยเห็นหรือเปล่าข่าวใหญ่ ๆ หรือว่านักเรียนติดอยู่ในถ้ำนะครับ คนไทยเขาก็ไม่เคยไปช่วยเหลือนะครับ เขาก็ประกาศข่าวแต่ ออกปกตินะครับ แต่คือคนอื่นเขามาเห็นนะครับ เขามีความสามารถนะครับ เขาจะมาด้วยตัวของเขาหรือมาด้วยจิตใจของเขานะครับ แน่วแน่นะครับ มึงอย่าลืมนะ บ้านมึงคนมาเลเขาไม่เคยไปช่วยใช่ไหมครับแล้วมึงเห็นแบบนี้แล้วมึงอดใจไม่ได้ออกมาเห่ามากัดเลยนะครับ ชาวเขมรมึงทำอะไรอยู่ มึงอยู่ที่บ้านมึงอยู่นิ่งๆครับ มึงไม่ให้กำลังใจเขานะครับ มึงไม่ต้องหรอกครับผมบอกได้คนไทยเขาไม่สนใจหรอกครับกำลังใจของเขมรนะครับ คนเขมรดีๆอาจจะก็มีนะครับ หรือว่าอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าเขมรมันขบไม่ได้นะครับ ยิ่งขบยิ่งกัดอะไรก็ไม่รู้นะครับ มึงหยุดเห่าหยุดหอนได้แล้วนะครับเขมร ถ้ามึงพูดภาษาเขมรได้มึงพูดไปเลย มึงไม่ต้องมาเสือกพูดภาษาไทยหรอกครับ คนไทยเขาไม่อยากจะยิน คนไทยเขาไม่อยากจะฟังแล้วนะครับ อะไรนะเนี่ย โอ้ ภาษาเขมร แล้วไอ้บักซุปหนวดอันนั้นนะ มันก็หายหัวไปนานแล้วนะครับ มันก็ชอบออกมากัดนะครับ อยู่นิ่งๆนะครับ เรื่องน้ำท่วมอยู่ทางภาคใต้นะครับ คนไทยเขาจัดการเองนะครับ แล้วบ้านมึงนะครับ เดี๋ยวมีวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เร็วไม่ช้านะครับ อาจจะปีหน้านะครับ นะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดนะ เดี๋ยวเรื่องการเมืองใหญ่ๆ มึงไม่ต้องออกมาเล่า มึงไม่ต้องออกมาพูด มึงต้องแยกแยะให้ออกด้วยนะครับ ว่ามันคืออะไรต่ออะไรนะครับ 10 ปี 20 ปีก่อนนะครับ มันอาจจะมีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันอาจจะไม่มี แต่มึงไม่ต้องออกมาพูด มึงไม่ต้องออกมาปั่นหรอกครับ แล้วคนมาเลเขาไม่อยากจะยินหรอกมั้ง ภาษาเขมรมาพูดภาษาไทยนะครับ มึงหยุด หยุด หยุดไปอยู่ที่บ้านมึงเถอะ นี่แหละเขาเรียกว่า ดูดิ ข้างบ้านนี่คือแบบอยู่ไม่ได้เลย <laughs> มึงนี่เป็นอย่างนี้นี่เอง เห็นไหม แต่ละคน โอ้โห อะไรครับเนี่ย เขมร บางคนเขาก็ทำคลิปพูดภาษาเขมร ไม่เข้าใจนี่แล้ว แต่พวกมึงก็แบบนี่แหละเขาเรียกว่าไม่โง่ไม่ใช่เขมรใช่ไหมครับทุกคน พูดภาษาไทย <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ละคน อยู่นิ่งๆนะครับ ป้าครับ คันว่าคนไทยดูอยู่นะครับ อยากให้เขมรเขาพูดภาษาอะไรมากกว่า ก็สามารถเม้นหรือบอกผมได้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ เป็นอะไรเขมรเขาพูดไทยจังเลย เป็นอะไรเขาลืมเลยเหรอครับ ว่าตัวของเขาคือเป็นเขมรนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เขามีความสามารถนะครับ เขาจะมาช่วยนะครับ เขาไม่มีเขาก็ไม่มานะครับ เขมรแยกแยะให้ออกนะครับ ว่ามันคืออะไร บ๊ายบายครับ ฝากแปลถึงเขมรด้วย